สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะมื้อนี้เมย์ก็มาทำข้าวคลุกกะปิทานนะคะ ก็ทำง่ายๆเลยนะคะ ก็แยกนะคะทำแยกนะคะนี่นะคะ นี่ก็คลุกข้าวกะปินะคะ ก็แบ่งส่วนคลุกทีละน้อยๆๆนะคะกะปิจะได้ทั่วนะคะ ใส่น้ำมันพืชนะคะทำแบบสดนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ตัดด้วยมะนาวนะคะ ตัดด้วยมะนาวลงไปนะคะ ก็ไม่ให้มันเค็มโดนะคะเพื่อนๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเมย์ก็เอาไปอบในไมโครเวฟนะคะ แล้วก็นี่นะคะ หมูหวาน เนื่องจากเมย์ไม่ชอบทานหวานกันนะคะ เราก็หมักนะคะ หมักเหมือนหมูทอดนะคะ แต่ก็ออกหวานด้วยเค็มเป็นหมูสามสองสามรสไปนะคะ เป็นหมูสองรสมีทั้งเค็มทั้งหวานนะคะเพื่อนๆค่ะ มีไข่เจียวเรานะคะ ไว้ทานกับข้าวคลุกกะปินะคะ แล้วก็นี่เครื่องเคียงนะคะ ก็จะมีหอมซอยนะคะ มะนาวไว้นะคะเพื่อนๆค่ะ ผักชีนะคะ แล้วก็แตงกวาพริกซอยนะคะ ปกติเมย์จะใส่ มะม่วงซอยนะคะ แต่วันนี้ไม่มีนะคะเพื่อนๆค่ะ หมูเราก็หมักนะคะ ก็จะให้ออกหวานหน่อย แต่เมย์หมักไว้เยอะนะคะ แต่ว่าทยอยทยอยทอดนะคะ ก็ทอดทานร้อนๆนะคะ ก็หมักด้วยน้ำมันหอยน้ำมันพืชฝาเหลืองนะคะเพื่อนๆค่ะซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะเพื่อนๆค่ะ สัดส่วนการหมักแล้วแต่แล้วแต่จำนวนหมูหรือว่าเนื้อไก่นะคะ แล้วก็ไข่เจียวเราก็ไม่ทำให้มันออกรสชาติจริงๆจะต้องซอยแต่เมย์ไม่ได้ซอยนะคะ เป็นซอยเป็นชิ้นเล็กๆๆๆนะคะ เราก็จะเจียวแบบไม่ต้องปรุงเครื่องอะไรนะคะสำหรับไข่นะคะเพื่อนๆค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็พร้อมทานนะคะเพื่อนๆค่ะ มาจ้ามาจ้ามาทานด้วยกันกับเมย์นะคะมื้อนี้ของเมย์นะคะ ก็ข้าวคลุกกะปินะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ติดตามรับชมคลิปนะคะ ข้าวคลุกกะปิสั้นๆนะคะ เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ Thank you so much my friend for you support my May channel and the time and for you watching clip video Cookie Yummy my May channel. Thank you. Bye bye.